สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ และท่านผู้ที่มารับชมช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับ วันนี้กับผมพัดจะมานำเสนอการรีวิว Crossover ของ shinkiwa นะครับ เป็นรุ่น mk สองสามสี่ นะครับ รุ่นนี้จะเป็นระบบ สอง ทาง สาม ทางสเตอริโอ และก็ สี่ ทางเป็นโมโนนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ มา แนะนำกันเลยนะครับ ช่องแรกฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็น gain นะครับ ก็หมุนมาที่ศูนย์เลยครับ ช่องที่สอง จะเป็น Aux Over Frequency นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องตัดความถี่นะครับ ส่วนมากบางคนตู้หน้าปิดก็จะหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แต่ในระบบ ของตู้ลำโพง Markwell ที่เป็นสินค้าใน บริษัทเดียวกันของ ผลิตภัณฑ์ shinkiwa นะครับ ก็แนะนำให้ตัด ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ขีดหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เสียงก็จะน่าฟังขึ้นเยอะ ไม่ไม่ขึ้นหูด้วยนะครับ แล้วก็ฟังสบายหูนะครับ ส่วนมาเป็นตัว volume ที่สามนะครับ volume ที่สามก็จะเป็นตัวตัด Aux Over Frequency ตัวตัดความถี่ของของ mid นะครับ คือเสียงกลางนะครับ ก็ไล่ไปให้ปรับไว้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ เค สองจุดสี่ เค สามจุดสี่ สามจุดห้า เค นะครับ ก็ฟังดูระบบของท่านเป็นหลักนะครับ ว่าเสียงท่านชอบแบบไหนนะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็น volume low นะครับ gain low นะครับ ถ้าเป็น shinkiwa ก็เลยเลขศูนย์ลงมาเลยนะครับ ประมาณสองขีดนะครับ shinkiwa Markwell นะครับ เพราะผมลองดูหลายครั้งแล้วครับ หรือไม่ก็ต่ำกว่ามาอีก ครึ่งขีดก็ได้นะครับ ก็จะน่าฟังขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็น mid นะครับ mid ก็แล้วแต่ท่านเลือกเลยครับว่าระบบของท่าน เสียง mid ดังเบาดังค่อยนะครับ ปุ่มที่สามก็จะเป็น gain ของ high นะครับ gain ของ high ถ้าเป็นระบบ shinkiwa Markwell ก็แนะนำให้เลยมาขีดที่สามนะครับ เสียงจะน่าฟังนะครับ อันนี้ผมลองดูหลายครั้งแล้วนะครับ ส่วน gain นี่ถ้าระบบไม่พอเราก็เพิ่ม gain ได้นะครับ สองขีดสามขีดก็ได้นะครับ แต่ถ้าระบบเราพอก็ไว้ที่ศูนย์นี่แหละครับ แล้วก็จะมามีปุ่มนะครับ ปุ่มที่ให้มาปุ่มที่หนึ่งนะครับ เป็นความถี่ low cut นะครับ คือตัดความถี่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เสียงครางเสียงฮึมฮึมฮึมเราฟังดูแล้วกวนรำคาญเราก็กดตัดออกนะครับ แต่ถ้าเราไม่กวนไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องตัดนะครับ เป็นตัวตัดความถี่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ออกนะครับ ระบบนี้ก็จะเป็นเสียงฮึมฮึมฮึมในระบบนะครับ ไม่กระทบเรานะครับ แต่รู้สึกรำคาญนะครับ เป็นปุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าระบบของท่านไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องตัดออกนะครับ จะน่าฟังกว่ากันนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มกลับเฟสนะครับ มีมาให้สามช่องด้วยกันนะครับ เป็นการเช็คเฟสนะครับ ว่าลำโพงเรากลับเฟสฝั่งไหนนะครับ ฝั่งไหนกลับเฟส ฝั่งไหนไม่กลับเฟส ลองเช็คดูครับ ถ้าลองฟังเสียงแล้ว น้ำหนักเสียงทั้งสองข้างไม่หักล้างกันก็ถูกต้องแล้วครับ แต่ถ้าเป็นตู้หน้าเปิดตัวซับจะกลับเฟสได้นะครับ แต่ตู้หน้าปิดไม่แนะนำนะครับ ถ้าตู้หน้าเปิดก็กดกลับเฟสได้นะครับ เสียงก็จะมาอีกแบบนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันทุกประการนะครับ แล้วก็จะมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ shinkiwa ตัวนี้ก็เป็นระบบแจ็ค phone อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่หน้าส้มก็จะเป็นแจ็ค xlr นะครับ เป็นเป็น balance อันนี้ก็เป็น balance ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเป็นแจ็ค phone นะครับ เป็นแจ็ค ที อาร์ เอส นะครับ ก็ถ้าเราเล่นสองทางนะครับ เราก็กดลงนะครับ แต่ถ้าเล่นสามทางแล้วก็ไม่ต้องกดนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ไม่ต้องกดนะครับถ้าเล่นสองทางเราก็กดนะครับ ส่วนตัว X over Frequency ตัวนี้ไม่ต้องกดนะครับ อันนี้ใช้สำหรับเครื่องไฟนะครับ เป็นตู้เบสกลาง เป็นตู้เบสกลางแล้วก็ super tweeter นะครับ อันนี้ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าเราใช้ระบบสองทางและสามทางนะครับ ก็จะมีทั้งสองข้างเลยนะครับ จะมีทั้งสองข้างนะครับ not use นะครับ X over นะครับ เป็นตัวนี้ใช้ระบบเครื่องไฟนะครับ เราไม่ต้องกดนะครับ ถ้ากดไปจะเป็นเสียงเครื่องไฟนะครับ มีเบส มี mid แล้วก็มี super tweeter นะครับ แล้วก็มาช่อง norm นะครับ ช่อง norm นี้ normal summate อันนี้ไม่ต้องไปกดนะครับ อันนี้สเตอร์เสียงซับวูเฟอร์จะไม่เป็นสเตอร์นะครับ จะเป็น mono นะครับ อันนี้ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับเราก็จะแนะนำกันประมาณนี้นะครับ อันนี้จะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดจะไม่มีนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยสามสิบ ลงมานะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ สิบห้า วัตต์นะครับ จะไม่มีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็เหมือนยี่ห้อดังเลยนะครับ เหมือนยี่ห้อดังทุกประการนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น crossover ของบริษัท วี ซี Electronics นะครับ เป็น Made in Thailand นะครับ ชื่อเสียงมายาวนานนะครับ บริษัทอยู่ที่ศูนย์การค้าวรรัตน์นะครับส่วนภายในก็จะประมาณนี้นะครับ มีหม้อแปลงมาให้นะครับ เป็นระบบหม้อแปลงนะครับ ไม่ใช่สวิตชิ่งเหมือน แอสลี่นะครับ ก็ถือว่าอะไรก็ให้มาดีเลยทีเดียวนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดพันหกร้อย นะครับ ส่วนลดก็ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับแต่รุ่นใหม่จะเป็น แจ็คข้างหลังจะเป็น xlr นะครับ จะไม่ใช่โฟนนะครับ ไม่ใช่ ที อาร์ เอส นะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องน้อยๆ ไว้ให้ท่านกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะครับ ยังไงก็ ให้ท่านมีความสุขที่ได้มารับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ